สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน I Love Tour Thailand ของเรา ก็เริ่มเดินทางที่จะขึ้นสู่วัดเขาศาลาอำเภอเมืองเทพจังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับ เราก็จะไปดูธรรมชาติและน้ำตกอันสวยงามของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ ไปกับพวกเรา I Love Tour Thailand ครับผม อ่าครับตอนนี้เราเข้ามาสู่เส้นทางที่จะไปน้ำตกถ้ำเสือนะครับ แล้วก็ช่วงบรรยากาศช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้ว เราไม่รู้ว่า พวกเราจะดำเนินการได้นานแค่ไหนครับเพราะว่าช่วงนี้เมื่อก่อนหน้านี้มีฝนตกเทลงมาเนาะ วันนี้ทีมงาน I Love Tour Thailand ของเราก็หยุดพักสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าเนื่องจากสภาพอากาศ มันไม่ค่อยเต็มใจครับฝนตก แล้วก็ พักตรงนี้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยเดินทางต่อไปที่น้ำตกถ้ำเสือเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นบนเขาศาลากัน
ที่นี่เป็นริมทางสวยงามครับเต็มไปด้วย ป่ามันและก็ป่า ยางฮะโอเคครับ
อ่าครับผมตอนนี้เราเข้ามาในเขต ป่าช่องพริกแล้วนะครับ ผมเพื่อที่จะเดินทางเข้าไปสู่น้ำตกถ้ำเสือนะครับ ครับเดี๋ยวทีมงานของเราก็ได้เดินทางมาสู่ น้ำตกถ้ำเสือนะครับ เดี๋ยวเราเดินลง อีกนิดเดียว ก็จะเป็นน้ำตกถ้ำเสือเนาะอันนี้คือเป็นธรรมชาติบริบทของ
ช่องพลิกฮะ
ช่องพริกเนาะอ๋อ
เป็นช่องพลิก
โอเคครับเดี๋ยว
ซึ่งด้านล่างสวยมากครับน้ำน้ำตกสวยมาก
อ๋อครับนี่เดี๋ยวทีมงานของเราก็ ลงมาเลยดูเลยครับผม ผมวันนี้ทีมงานของ I Love Tour Thailand ของเราก็ได้เดินทางมา ถึงน้ำตกถ้ำเสือแล้วนะครับผม
นะเดี๋ยวเราจะลงไปดูด้านล่างของน้ำตกนะ
ครับผมก็ไปกันเลย
ไปกันเลย
ครับผมเจอกันด้านล่างครับ อันนี้คือทางลงนี้ชันมากเลยนะครับ เพราะว่ามัน เราก็ไม่ค่อยคุ้นกับทางชันแบบนี้
ไม่มีบันไดลิงใช่ไหมฮะ
ที่ไปแก้ม
มีแต่แค่ลิง
เราต้องใส่ เราเราเราต้องใส่ลงมา ตามตามชั้นบันไดหินอ่ะมันมีบันไดหินให้เดินอยู่
ด้านล่างของน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นว่าบรรยากาศด้านล่างจะสวยกว่าด้านบน นะฮะ นี่คือน้ำตกถ้ำเสือ
ถ้ำเสือมันต้องมีช่องที่น้ำต้องไหลผ่านไปเพราะว่าดูจากข้างล่างแล้วมันมันไม่มีน้ำไหลลง
อ่า
ครับเพราะว่าน้ำถ้าเกิดว่ามันไม่มีที่ระบายน้ำ
ได้
ตรงนี้มันต้องท่วม
ท่วมแน่
ครับผมเพราะว่าแต่ว่ามันต้องมีที่ใดที่หนึ่งที่ระบายไป อันนี้ก็คือบรรยากาศด้านล่างของน้ำตกถ้ำเสือ
สวยงามฮะที่นี่สวยงามจริงๆฮะ
มันจะมี นักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะโดยเฉพาะในเรื่องของวันหยุด
ชาว ชาวเขาชาวเขา
ชาวเขา เฮ้ยชาวเขาไม่ใช่ชาวเรา
ชาวเขาชาวเขา
บรรยากาศสนุกสนานฮะกับการเล่นน้ำตกครับผม
โอเคครับ
ความร่ำรวยความยากจน อย่างไหนที่คนชอบกัน
มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธารนะมาจากป่าสู่เมืองจากเขาทะมึนหล่อเลี้ยงผู้คนในแท่งคอนกรีต
คนหากินสัตว์หากิน
ศาลาไหม ผมว่ารองเท้าผมมีปัญหาว่ะ
ทำไม
มันไม่จับ แต่ว่าเราจะต้องเตรียมตัวให้เยอะกว่านี้นะกับการเดินป่าในฤดูฝน
จากนี้เราก็ จะเดินทางไปสู่
เขาศาลา
เขาศาลาเนาะไปชมธรรมชาติอันสวยงามบนเขาศาลา
จะแบกเป
ทีมงานของเราก็จะเดินทางต่อไปอีกเพื่อ
ข้ามภูผา
เพื่อไปดู
พงพน
ชมวิว
ชมวิวชมธรรมชาติอันสวยงามข้างบน
ายามมาแยกวางกันจะไป
I Love Tour Thailand ของเราก็จะเดินทางต่อครับผม
ให้ถึง
ไปกับเรา
ฝั่งแสงตะวันนาทีแห่งนั้น ที่มีของเรา สดใส ดอกไม้ผีเสื้อ
ครับตอนนี้ทีมงานของ I Love Tour Thailand ของเราก็ออกจากน้ำตกถ้ำเสือแล้วนะครับแล้วเราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่เขตวัดเขาศาลานะครับผมคือข้างหน้าของเราเนี่ยอีกไม่กี่กิโลอีกประมาณกิโลกว่าๆเราก็จะขึ้นสู่เขาศาลาเพื่อไปชมธรรมชาติอันสวยงามของ เขาศาลาอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับผมไปกับเรา
อ่าฮะ
I Love Tour Thailand ไปครับ
ไปครับ ไปกัน
ไปกัน ครับอ่าสำหรับทีมงาน I Love Tour Thailand ของเราก็ได้เดินทาง ขึ้นมาถึงยอดเขาวัดเขาศาลาแล้วเนาะ
ที่เรียบร้อย
ก็จะมีทิวทัศน์มีบรรยากาศ ข้างล่าง ด้านหลังผมมีให้ดู เป็นธรรมชาติที่สวยงามเป็นเขตติดต่ออะไรนะ
น้ำ ติดต่อในเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านอ่าติดจริงๆนะที่นี่ติดจริงๆประเทศเพื่อนบ้าน
มีปัญหาหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่าครั้งที่ผ่านมาก็จะมีประเด็นในเรื่องของ พรมแดนกันอยู่หน่อยหนึ่งแต่ไม่พูดถึงอะ มาดูธรรมชาติด้วยกันที่มองเห็นนู่นไกล ฝั่งนู้นน้ำฮะเป็นน้ำจาก เขื่อน จรัสนะฮะ เป็นที่เก็บน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร
ใช่ไหม อ๋อ
โดยดูโดยรอบก็จะเห็นในเรื่องของพื้นที่การเพาะปลูกในเรื่องของยางพารา มันสำปะหลังนะที่นี่เป็นเป็นจุดชมวิวที่ดีที่สุดเลยทีเดียวนะฮะ
เดี๋ยวเราก็จะไปเดินชมบริบทของวัดเขาศาลาเนาะเฮ้ยเรา ไปน้ำตกไตรเจดีย์ไหมต้องเดินเท้าลงไปแล้วติดต่อเจ้าหน้าที่เนาะ
อ่า ฉะนั้นนักท่องเที่ยวท่านใดที่ที่อยากจะมาจริงๆที่นี่นะฮะ
ครับแล้วก็
อาจจะใช้เวลาช่วงเช้าของการเยี่ยมชมโดยธรรมชาติเสร็จแล้วก็นั่นนะชมวิวเสร็จแล้วไปเที่ยวน้ำตกกันต่อไปเล่นน้ำกันที่นั่น
เดี๋ยวเรา
เป็นสถานที่ปิกนิกน่ารักครับแต่เรายังไม่ไปกัน
เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไป เที่ยวชมธรรมชาติ กันเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปจุดนั้นกับ I Love Tour Thailand ของเราต่อไป
โอเค ไป
จัดไป
มาฮะเดี๋ยวจะพาไปดู บรรยากาศโดยรอบของวัดเขาศาลาสวยสวยงามจริงฮะสวยงามจริง แต่ด้วยเงื่อนไขที่มันเดินยากนิดหนึ่งฮะก้อนหินเยอะฮะ แต่รับรองความสวยงามถ้าอยู่ในเรื่องของตะเข็บ ฝั่งนี้ที่ชมวิวค่อนข้างที่จะสวยฮะ ที่นี่ต้นไม้ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะโดยเฉพาะด้านล่างต้นไม้เยอะจริง เต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์ฮะพันธุ์พืช ช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของ ปลายฝนต้นหนาวก็จะมีในเรื่องของหมอกในยามเช้านะครับมีหมอกยามเช้า แนะนำอีกช่วงหนึ่งฮะไม่ควรมาในช่วงของของ ของใกล้ๆกับสงกรานต์เพราะที่นี่จะดูค่อนข้างที่จะแล้งนะครับ ดูด้วยกันครับ ถ้ามุมไกลเลยจะเป็นในเรื่องของภูเขาสลับซับซ้อนกันแต่ไม่แน่ใจว่าพรมแดนของประเทศจะอยู่ประมาณปลายไหน และนี่คือและนี่คือสิ่งที่สวยที่สุดที่ธรรมชาติสร้างขึ้นที่นี่ ที่ วัดเขาศาลาฮะ
สำหรับทริป
ในหุบเขา
I Love Tour
เรามีเพื่อนร่วมใจ
Thailand ของเราก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
พลิกพื้นดินนาไร
มันก็ที่ผ่านมาก็จะเป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับ
ข้าวปลาอาหารพอกิน
ธรรมชาติ
อยู่อย่างเจียมต
ป่าเขาต้นน้ำลำธารั
วไม่มัวเมาหนี้สิน
ที่ หล่อเลี้ยงชุบชีวิตของสัตว์ป่า
แมลงแย่งผักเรากิน
ทุก
นกบินมากินแมล
ทุก สรรพสิ่งเนาะที่
ง
ที่อยู่ในหุบเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นน้ำตกถ้ำเสือหรือว่าน้ำตกไตรคีรีนี้น้ำตกแต่น้ำตกไตรคีรีนี้
ตื่นแต่เช้าหมอกคลุมนุ่มชื้นฟืนไฟถึงงานสำราญดอกไพร
เรายังไม่ได้ไปเพราะว่าเราต้องรออีกทริป
หอมกลุ่นอุ่นไฟแกงแฟ
ทริปหน้า
ง
นะครับ
ชีวิตไม่เสริมไม่สวยไม่รวยปรุงแต่งชีวิตไม่มีเสแสร้ง
วันนี้เรา ก็มาศึกษาธรรมชาติของเรา แล้วทริปต่อไปนี้ก็จะ
รักใครก็บอกตรงตรง
ขึ้นทัวร์เขาใหญ่กัน เป็นทริปสบายๆที่เขาใหญ่
โรยควันไฟเป็นสายสีนวล
แต่ยังไม่รู้ว่าวันไหนโปรดติดตามชมตอนต่อไปนะครับ
ตะแบกม่วงงามอบอวน
ไปเจอกันแน่นอนฮะที่เขาใหญ่
นวลสีคลามข้ามลง
นะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะแตกต่างในเรื่องของภูมิศาสตร์ต่างๆแต่ก็
มืดเพียงใด เพียงดาวหนึ่งดวงกลางดง
สุดท้าย ถ้าอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นฮะ รับรองสวยสวยเหมือนกันฮะประหยัดด้วย
ไม่ว่าจะเป็น เรื่องสภาพ ดินฟ้าอากาศเนาะว่าเขาใหญ่มันจะเป็นป่า ดิบชื้น ซะส่วนมากครับ แต่อันนี้จะเป็นป่าดิบแล้งแล้วก็ป่าเต็งรังเนาะ นี่ครับเดี๋ยวค่อยติดตามชม คลิปหน้ากับเรา ในทีมงาน I Love Tour Thailand ครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา